ครอบครัวต้องมาก่อนวันนี้ผมก็เลยนำรถครอบครัวหนึ่งคันมารีวิวให้ทุกคนดูครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้รับประกันให้เลย 2 ปีนะครับ สบายใจได้นะครับ เป็นลูกค้าวิสารออโต้คาร์รถคันนี้คือ Toyota Vellfire ตัว ZG Edition รถปี 2017 เลขไมล์ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถสีดำภายในหัวหมอนมิกกี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมก่อน ก่อนอื่นเลยเราจะดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับดูฝั่งนี้นะครับ มาดูเลยนะครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามนะครับ บอกเลยนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ความสูงของตัวรถนะครับ จุดสูงที่สุดอยู่ที่ 188 เซนติเมตรเท่านั้น เข้าห้างยูเทิร์นใต้สะพานอะไร สบายๆเลยจอดเข้าลงรถที่บ้านเนี่ยความสูงไม่เยอะเกินไปนะครับ ไปง่าย ๆเลยนะครับ หลายๆคนมีปัญหานะเข้าห้างแบบห้ามสูงเกินเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเอารถตู้หลังคาสูงไปอาจจะต้องระวังก็ต้องไปวนหาที่จอดที่อื่นนะครับ อาจจะเดินไกลหน่อย แต่รถแบบนี้นะครับ สูงพอๆกับรถ PPV ทั่วไปนะ ที่เข้าห้างได้สบายๆเลยนะครับ รูปพรรณสันฐานด้านหน้านะครับสวยงามนะครับ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยดูด้านล่างเป็นหลักได้เลยนะครับ ดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ ไม่มีเบียดเฉียดชนอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เอาล้อที่ใกล้ฟุตบาทที่สุดที่จะเบียดได้ง่ายที่สุดคือล้อนี้เลย เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยเบียดใด ๆ เลยนะครับ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนี่ตากล้องดูนะดูทรงรถจากทางด้านข้างนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเลยว่าตัวล้อจะอยู่ตรงนี้ ผู้ขับขี่จะอยู่บริเวณนี้ครับ จะเป็นการนั่งขับขี่อยู่ด้านหลังของตัวล้อนะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยปรับตัวไม่ยาก ผู้ชายขับได้ใช่ไหม ผู้หญิงก็สามารถขับได้บ่อยครั้งที่เราจะเห็นผู้หญิงขับรถประมาณนี้ไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ เห็นบ่อยเลยนะครับ เพราะมันขับง่ายด้วยนะครับ ไม่ต้องปรับตัวด้วยเหมือนขับรถเก๋งทั่วไปเลยนะ ถัดมาผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ โอเค สตาร์ทแล้วครับ นี่ไฟส่องสว่างนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหม daylight เนาะ daylight ใช่ป่ะ ไฟส่องสว่าง ไฟสูงนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้รถตู้ประเภทนี้ได้รับความนิยมก็คือเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมโอ้สภาพเบาะข้างในสวยเลยเนาะ แล้วประตูสไลด์ไฟฟ้าเมื่อกำลังปิดแล้วมีคนกำลังจะขึ้นลง มีระบบ safety ให้พร้อมนะครับ ทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ หลักๆแล้ว Vellfire ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนจาก Alphard คือเรื่องของไฟที่มันแยก layer เนาะเห็นไหมเนี่ยดูอันนี้ดีกว่า ติดครบเมื่อกี้ผมเปิดไว้ มันแยก layer กันชัดเจนถ้าเป็น Alphard มันจะชิดกันเนาะ คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Adaptive Radar Cruise Control ด้วยนะครับ สบายเลยขับทางไกลนะครับ เปิดไว้ได้เลยนะ โอเค คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซีพละกำลังก็ 180 แรงม้านะครับ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์นะครับ คันนี้ผมรับประกันให้ 2 ปีเลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม ลืมเลยอ่ะดูโครงสร้างก่อน <laughs> ลืมพาดูน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขใด ๆ เลยนะครับ ดูฝั่งนู้นด้วยครับตากล้อง เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับน็อตแผงข้างนะครับ ไม่มีแกะคันไขเลยนะครับ เห็นไหมครับคานเดิมๆนะครับ ฝั่งนู้นด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะ มา ปิดฝากระโปรงหนึ่งสองสาม แล้วก็นี่คือกระจกงวงช้างนะครับ กระจกงวงช้างติดตรงนี้รู้ป่ะเห็นถึงไหน เห็นถึงหน้ากันชนเลยนะครับ แล้วก็เห็นด้านข้างฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่ทุกวันนี้เขามีอะไรนะกล้องรอบคันใช่ป่ะเอาไปติดเดี๋ยวนี้ถูกมากนะ ไม่น่าเชื่อแต่ก่อนหูหลายหมื่น เดี๋ยวนี้ไม่กี่ตังค์นะครับ กล้องรอบคันนะครับ โอเค มาดูสภาพแผงข้างก่อน แผงข้างนะครับ ก็จะหุ้มหนังนะครับนี่นะครับ ด้านบนนะครับเห็นไหมครับ memory เบาะ3ตำแหน่งปุ่มกระจกต่างๆ ไม่มีลอก กระจกเป็นแบบ one touch ทุกบานนะครับ ก็คือกดทีเดียวนะครับ มันเลื่อนลงเลยเห็นไหมครับ เป็นแบบ one touch ทุกบานเลยนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับ สวยๆนะครับ ไมล์120,000นะครับสวยๆเลย นี่ที่ผมบอก Adaptive Radar Cruise Control เนาะปรับระยะตรงนี้นะครับ มีปุ่มอุ่นเบาะมีปุ่ม power door off เพื่อปิดระบบไฟฟ้านะครับ ของประตูนะครับ สามารถทำได้นะครับ ตัวเบาะสวยงามนะครับ สวยงาม ปรับไฟฟ้านะครับ ด้านหลังต่อเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพเบาะสวยงามนะครับ ปุ่มปรับไฟฟ้าด้วยล็อก ISOFIX ได้ด้วยนะครับ ลองส่องเข้าไปดิ โอ้มีไฟ ambient light ด้วยนะ มาครับไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยวนมาข้างหลังนะครับ เราไปดูฝั่งนี้กันก่อน นี่นะครับ สภาพสวยงามนะครับ คอนโซล สวยๆเลยนะครับ เบาะหน้า นะ แล้วก็มีปุ่มปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะหน้านะ รวมถึงตัวพนักรองขาด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ นี่ครับประตูนะครับ เป็นสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ เข้ามาดูสภาพเบาะภายในครับ ตัวเบาะก็จะเป็น captain seat นะครับ หัวมิกกี้นะครับ สภาพเบาะสวยเลย แล้วก็เดี๋ยวทดลองระบบ safety ฝั่งนี้ให้ดูด้วย ถ้ามีใครกำลังขึ้นรถลงรถและประตูปิดจะปลอดภัยหรือไม่ เพราะส่วนมากก็ข้างหลังจะเป็นน้องๆหนูๆใช่ไหมครับมาดูกันนะ ประตูกำลังปิดครับ ชนเบาๆ ประตูหยุดให้เลยนะครับ โอเค มาดูที่ฝาท้าย ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ มีกล้องมองหลังเสร็จสรรพนี่ครับไฟท้าย ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นหลอดไส้เห็นไหมครับ เนาะอันอื่นเป็น LED นะ แต่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ โอเค เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับคือ Vellfire กับ Alphard แทบไม่ต่างอะไรกันมากมายเลยนะครับเอาพูดความจริงเลยนะครับนี่นะครับตัวเบาะตรงนี้ก็สามารถปรับขึ้นด้านข้างได้เช่นกันนะครับวิธีการ พับเบาะนะครับมันจะมีบอกอยู่ก็คือนี่นะครับ1 2 3นะทีนี้มันจะมีปุ่มอีกเห็นไหมเขาจะมีปุ่มหนึ่งก็คือเลื่อนเบาะหน้าหลังให้ลูกศรมันมาชนกับลูกศร2ก็คือดึงตัวนี้พอดึงขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ เอาตัวนี้มาเสียบได้เลยนะครับ ง่ายได้นะครับดูสภาพผมด้านใต้กันต่อ สวยงามไหมนะครับแล้วดูด้านใต้สิมีล้ออะไหล่หรือเปล่า อยู่ครบเลยครับส่องจากด้านหลังเข้าไปให้เห็น เป็นไงบ้างครับสวยงามเนาะ จะพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่วางของเก็บของหรือใครถ้าเลี้ยงหมาเยอะๆนะครับก็หมาตัวใหญ่นะอยู่ทางด้านหลังได้เลยทางด้านหลังเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเบาะแถว2กันบ้างตามผมมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ โอเค ปิดประตูก่อน โอ้ คือข้อดีของหัวหมอนมิกกี้คืออย่างนี้ครับเวลานอนทางไกลนะครับ แล้วจะพลิกเคาะเห็นไหม ไม่มีตกหมอนเนาะเห็นไหมมันจะล็อกหัวไว้นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับผมตัวปุ่มปรับเบาะก็จะอยู่บริเวณด้านข้างนี้เนาะใช่ไหมนี่ตรงนี้นะครับ ภายในนะครับไฟ ambient light สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับนี่กดตรงนี้เลยเห็นไหมเห็นไฟเปลี่ยนสีไหม แล้วแต่เขาชอบแล้วกัน ถ้าเป็นผมเหรอ ประมาณนี้แล้วกันมันสี Mercedes-Benz ใช่ไหม AMG ใช่ไหมครับอาจจะเป็นความชอบแล้วกันแอร์ก็สามารถเปิดปิดได้มีโหมด auto มี nanoe ระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์นะครับ ตัว moonroof นะครับก็สามารถเปิดได้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีฟิล์มเห็นไหมแสงเข้ามาต่างจากตอนที่เราปิดเลยนะดูเดี๋ยวลองปิดให้ดูมืดตึ๊บเลยฮะ เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างนะครับตรงกลางมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยนะครับ2ตำแหน่งนะครับ มีที่เก็บของนะครับ นี่นะครับไม่มีแตกเลยนะ โอเคไปเบาะหน้ากันนะครับ ต่อมาที่เบาะทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขอเลื่อนเบาะลงหน่อยนะครับเพราะผมเป็นคนตัวสูงนะครับ โอเคพร้อมครับ1 2 3คือรถประเภทนี้นะ รถพวกรถ MPV เนี่ยเรียกว่าไงเดียว feeling การขับขี่มันเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านแล้วก็ขับรถ มันสบายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะและนี่คือสภาพภายในนะครับของรถคันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าเขามีจอนี่เนาะนี่มี Navigator ใช้งานได้เสร็จสรรพนะครับนี่เห็นไหมมีปุ่มเลือกเลย Navi Audio เห็นไหมครับ นะจะโหมดเสียงหรือจะเอาแผนที่นะครับมีปุ่มเห็นไหมครับ แอร์แยกโซนเห็นไหมครับแยกอุณหภูมิ มี nanoe ระบบฟอกอากาศมาด้วยมีปุ่ม auto ให้มาพร้อม นี่เกียร์มี manual ด้วยนะครับสามารถ shift เป็น manual ได้ช่องวางของนะครับ แล้วก็นี่นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับตรงนี้เป็น wireless charger ใช่ไหม ใช้ยังไงอ่ะ อ๋อนี่ดูนี่ ปุ่มเปิดปิดเห็นไหมมีไฟนะครับ เราก็ทำการวางชาร์จได้เลยเห็นไหมสะดวกไหม นี่เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ wireless charger นะครับมีปุ่มเปิดปิดด้วยนะเห็นไหมสังเกตไฟตรงนี้ไฟจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเราเอาโทรศัพท์วางลงไปนะครับตรงนี้นะครับ นี่ขึ้นชาร์จแล้วนะครับสะดวกมากๆทำ wireless charger มาให้ด้วยมี Type C นะครับมี USB ให้มาพร้อมเลยพร้อมทุกแบบเลยนะคุณผู้ชม ดีเลยนะโอ้โห มีที่วางแก้วพร้อมเสร็จสรรพพนักวางแขนตรงกลางผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่าทำไมรู้ไหมครับสมมติผมจะเปิดเอาของผมเปิดอย่างนี้ก็ได้ อ้าวแล้ว ฝั่งนู้นล่ะ ก็เปิดอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับสมัยก่อนเราจะเปิดจากทางด้านหน้าอย่างเดียวใช่ไหมผมชอบนะเอาผ่าน Vellfire เขาดีไซน์มาได้แบบ คำนึงถึงการใช้งานอ่ะคือถ้าเปิดไปอย่างเงี้ย มันเป็นที่วางแขนเข้าใจ feel ไหม ติดแขนเราต้องทำตัวอย่างเงี้ยเพื่อเปิดใช่ป่ะทำอย่างนี้นี่จบเลยนะแก้ปัญหาได้ดีนะ โอเคนะครับถัดมาพระเอกของรถคันนี้ก็คือเรื่องของนี่เลย ปุ่มเปิดฝาท้าย เปิดมูนรูฟ เปิดประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับสะดวกไปส่งลูกก็กดเปิด ไปโรงเรียนนะลูกนะจริงๆลูกต้องลงฝั่งนู้นนะผิดฝั่ง <laughs> แต่อยากให้ดูปิดได้เลย เห็นไหมครับสะดวกสบายมากๆนะฮะ ก็ไม่แน่อาจจะจอดในโรงเรียนก็ได้ก็ลงได้ขึ้นลงได้สองฝั่งเนาะถูกไหมครับพวงมาลัยนะครับนี่นะครับก็ปรับระดับได้นะครับ โอเคปรับประมาณนี้แล้วกันโหยิ่งพื้นที่เหลือเยอะเกิน ขออนุญาตนะครับ ก็จะปรับเบาะเข้ามาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะสบายมากๆเลยนะครับนี่นะครับเพดานคันนี้ไม่มีการเจิมมาก่อนนะครับให้ดูเลย มีไฟแต่งหน้านะครับเสร็จสรรพ จริงๆแสงมันเหลืองไปนิดนึงเนาะถ้าเป็นผมผมจะไปทำแสงนวลเนาะ โอเคนะคุณผู้ชมกระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้ครับพร้อมเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่ากล้องมองหลังเนี่ยชัดไหม นะกล้องมองหลังก็ภาพชัดเจนนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมผมลงไปสรุปราคาแล้วก็รุ่นให้อีกทีแล้วกันไปครับ มาไปหน้ารถเลยครับน้องตากล้องของพี่นะครับ ย้ำอีกทีนะครับรถคันนี้คือ Toyota Vellfire 2.5 ZG Edition รถปี 2017 เลขไมล์ 120,000 ผมรับประกันรถคันนี้ให้ 2 ปีสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็ราคาของเขา เพียงแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจเข้ามาทดลองขับ หรืออยากมาลองเอาผาดคันอื่น สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกครับ นึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ